สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตก ฝนหยุดตกยายแก้วกับเขาป่าคือเก่าจ้ะ มาลุ้นกันเนาะว่ามื้อนี้ยายแก้วสิพ้อเห็ดบ่เนาะจ้ะเนาะ พ้อแล้วพี่น้องเห็นบ่ พูนอีกดอกหนึ่งขอหมอกแค่แม่อยู่ เก็บพี่น้องเก็บ นี่ ไหลแล้ว นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปื้ดดอกนี่ขายาว สองดอกจ้า สองดอก ผุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ ฝนเศร้าตกข่อยก็แล่นเข้าป่าคือเก่าพี่น้องข่อยกินหอดป่า ป่าหน่อยข่อยนี่ละ โอ้ยโอ้ยโตถากเอ้ย ว้าย ตกใจ เอาได้บ่นี่พี่น้อง เอาบ่เอาดีวะ เอาซะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปซะก่อน นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดคอหมออยู่ อันถากกินเพลินไปหน่อยหนึ่ง พี่น้องก็เจอละดอกหนึ่ง อุ้ยดอกนี้คืองามแท้ งามบ่พี่น้อง เอาได้บ่เนาะดอกนี้ โอ้ย บ่เอาละพี่น้อง แม่นเห็ดผึ่งหวานหรือเห็ดผึ่งเกาลักวะ คือดอกใหญ่แท้ บ่เอาพี่น้อง บ่เอา ว้าย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง เพิ่นทันได้โผล่ดิน แต่ว่ายายแก้วแนมเห็น เหลือย ยายแก้วแนมเห็นเพิ่นจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย สองดอก สองดอกจ้า คู่แฝดบ่ อุ้ย ขาแม่ ขานางงาม ขานางงาม มีหมดนำพี่น้อง หมดนำจ้า ดอกนี้เอาได้บ่น้อ ขากินเพิ่นนะพี่น้องโอ้ย หัวเหลืออยู่นิดหนึ่งขาเหลือบักง่ายหนึ่งไหม เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะลองเบิง เอาไปตัดเบิงบัดถ้ามันใส่ได้ นี่พี่น้อง เห็ดพระสังกระจายจ้า ข่อยแนมเห็นอีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งอุ้ย ขาคืองามแท้อีหล่ะ นี่ งามบ่พี่น้องงามบ่ นี่นอนบ่ งามเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเตาะเปาะอยู่ ว้ายดอกนี้คืองามแท้ อุ้ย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  ดอกนี่ดอกนี่ เห็ดจุมุอยู่ ได้บ่เนาะ โอ้ย ดึงยากแท้ ติดหากใหม่นะพี่น้อง โอ้ยติดหากใหม่ โอ้ย ถากถากถาก พี่น้องจะเป็นตายายแก้วดีคักบางเนนดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง เกือบเป็นเหยียบเพิ่นไหมพี่น้องเบิ่งเนี่ย เฮ็ดจุมุอยู่ว้ายเป็นตาหักหายอยู่เนาะ นี่อีกดอกหนึ่ง ว้าย ขาแม่ เนาะ ต่างท่อรออยู่คือพระสังกระจายนี่มึงเนี่ย ตาหักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิออกไปแล้วพี่น้องเนี่ยเห็นอีกแล้ว เว้ย ปาดก็เป็นตาหักแท้ ปาดสี่ดอกไหมพี่น้องมองนี่นะ นี่พี่น้อง12 13 14 15 16เฮ้ยเขามาแป๊บเดียวได้16ดอกแล้วพี่น้องปลาเนี่ย ปลาหน่อยๆข่อยเนี่ย ออกน้ำคู่มือออกน้ำเก็บนักกับบ่ทันได้พี่น้อง แป๊บเดียว16ดอกแล้วพี่น้องเนี่ยปลาเนี่ย ปลานี่น้อยข่อยเนี่ย เนี่ยพี่น้อง16ดอกแล้วเขามาบ่ถึงครึ่งชั่วโมงจ่อย นี่อีกพี่น้อง16ดอก17ดอก18ดอก19ดอกเฮ้ยเขามาแป๊บดึงได้19ดอกแล้วพี่น้องปาดดอกนี่ ขาไหมมึงเนี่ย อุ้ย ขาไหมพี่น้อง ตายายแก้วเนี่ยหายก็ตายเหี่ยวเลยพี่น้อง พี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง เอาได้บ่น้อ เบิ่งถากส่งกินเพิ่นละโอ้ยเอาได้อยู่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย พอถึงครึ่งชั่วโมงสิได้20ดอกแล้วพี่น้องจะซอยข่อยเบิ่งแน่ เบิ่งเด้อพี่น้อง ข่อยสิโซ่ผลงานสายตาข่อย ว่ามันสิแม่นเห็ดผึ่งหวานบ่ดอกนี่ แทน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 เห็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งดินเพิ่นโผล่ขึ้นมา แม่นอีหลี21ดอกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ถึงครึ่งชั่วโมง ปาดหัก โอ้ย โอ้ย เอาจากไหนล่ะ ปาด ขอปัดปาดคักในถนนพี่น้อง จะเบิ่งแหน่เฮ็ดดอกนี่แหม ขนาดเพิ่นบ่ในโพดิน ยายแก้วก็ยังแนมเห็นเพิ่นน่ะพี่น้อง ตาข่อยนี่หายก็ตาเหี่ยวพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ดอกนี่แกงอิ่มเลยผัดน้ำมันหอยหวานขนาดได้นี่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยหวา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 ย ปาดพี่น้อง ป้านี่ก็มีเห็ดผึ่งเลือดน้ำตี ป้าน้อยข่อยนี่ ป้าดอกบักใหญ่หนึ่ง ขอเบิ่งจักหน่อยก่อนนะ วายโอ้ยตกใจเบิดห้าแดกดัก ปาดเห็ดผึ่งเลือดป้านี่ก็มี โอ้ยขอโทษเด้อขอถอนเจ้าขึ้นมา ข่อยบ่เอาดอกพี่น้องให้เพิ่นเป็นเสืออยู่นี่ซะ ถากก็มีว้ายตัวบักใหญ่หนึ่ง ขอโทษหลายๆเด้อที่ข่อยดึงเจ้าขึ้นมาเบิง พี่น้องจะเบิง จากเห็ดผึ่งเลือดมองนี่ สายตาข่อยเนี่ยมาเห็นเห็ดดอกนี่ ปืดว้ายมีเจ้าของ คนสิกล้าเอาบ่ล่ะนี่ คือดอกใหญ่แท้ ป้าอุ้ยโอ้ยตกใจหามเลย ปืดพี่น้อง ปาด วายมีเจ้าของนำเฮ้ย ตายแล้วตายแล้วเอาบ่เอา เอาคือเก่า โอ้ยพี่น้อง ดอกบักใหญ่นึงแหม มันยังอ่อนอยู่ขอสิไปแต่งเอาเนาะพี่น้องเนาะไปแต่งเอาตากแดดแจกพี่แจกน้องทั้งเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สายตาข่อยนี่แม่หายก็เหี่ยวอีกได้อพี่น้องเบิ่ง เพิ่นออกอยู่ในสากใหม่ข่อยก็ยังแน่เห็นเพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ เบิ่งพี่น้อง จากป่า ข้างซ้าย21 22ดอกพอถึงครึ่งชั่วโมง แล้วข่อยก็สิย้ายมาป่าฟังขัวว่าสิได้จักดอกเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ข่อยก็วนเวียนอยู่สองป่านี่แหละพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ข่อยย่างจอกเข้ามานี่ จะเบิ่ง ดอกแรกแล้วฟังขวานี่ ป๊าดจะมางามแต่โอ้ยพี่น้องจะเบิ่งแหน่คืองามคักแท้อีหลา งามแท้ เพิ่นก็มีเจ้าของนำได้พี่น้อง โอ้ย ก็อยากจะกรีดเด้พี่น้องเอ้ย จะเป็นก็อยากให้พี่ให้น้องมาเก็บนำข่อยเด้บ้านเพิ่นที่บ่มีเห็ดนั่นพี่น้อง สมางามคักแท้เบิ่งเนี่ยดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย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 งามงามงาม ดอกนี้ทากเพิ่นกินและจ้ะ พี่น้องจะเบิ่งท้องฟ้า ฝนมันหยุดตกเขาก็แล่นเข้าป่า ข่อยว่าเขาสิตัดขาให้หมู่เจ้าเบิ่งมื้อนี้สิได้ตัดบ่ฝนมากำลังสิมาอีกแล้วโอ้ยมาลุ้นกันเด้อพี่น้องว่าข่อยสิได้ตัดขาให้เจ้าเบิ่งบ่ แต่ว่าข่อยก็สิย่างเบิ่งฝั่งขวานี่แหละ สรุปได้เขาได้ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อหุ่นจักรยานก็จอดอยู่หมองคุณพี่น้อง พี่น้อง มองจอดจักรยานข่อยเนี่ยเห็นบ่ เพิ่นเน่าแล้ว ทากกินเพิ่น อันนี้อีกดอกหนึ่งทากกินเพิ่นแล้วจ้ะบ่เอาแต่ว่าดอกนี้ค่อยเอาพี่น้อง ดอกนี้เฮ็ดจุมุอยู่ ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องใกล้ๆจักรยานข่อยนี่แหละพวกเนี้ยโอ้ยเห็ดเนี่ยออกหลายคักแท้ ให้ส้มปลาพี่น้อง ปลาฟังขัวกันนี่น้อยหนึ่งคือกัน นี่ก็สิย่างเบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดมันปูก็มีเด้อพี่น้อง ปีที่แล้วก็เอาเสือเพิ่นมาปล่อยเพิ่นก็เลยเกิดมั้งเนาะ ข่อยเห็นฝนมืดมากข่อยก็ใจเต้นตุ๊บตุ๊บตับตับเลยเด้อพี่น้องข่อยก็ย่านฝนคือกัน ข่อยย่านฟ้านะมีฟ้าห้องนำพี่น้องเอ้ยข่อยเบิ่งเห็ดจักหน่อยข่อยก็สิเมื่อละล่ะ เห็ดหยังวะ เห็ดไข่มุก เพิ่นใหญ่ล่ะ เห็ดเกาหลักแห้งใหญ่ล่ะพี่น้อง ปาดพี่น้องดอกนี่แม่ ปาดดอกนี่แม่พี่น้อง ใหญ่คือเก่า โอ้ยมีเจ้าของนำเฮ้ย ว้าย ปาดพี่น้องดอกดีแม่ <laughs> ดอกที่สามดอกที่สาม ปลาฟังขัวนี่ดอกที่สามพี่น้องเบิ่งเนี่ย ใหญ่คักพี่น้องเอ้ยสมงามแท้ งามคักพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งสถานการณ์เราขอยคือสิบ่ได้ตัดขาเห็ดในป่าให้เบิ่งดอกเด้อจ้าเด้อ ฝนมืดมาอย่างคัก ข่อยซื้อมีดมาแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าข่อยเบิ่งส่งแล้วบ่ได้ตัดเพราะว่า มืดตึ๊บมาแล้วข่อยย่านฟ้าผ่าข่อยพี่น้อง ข่อยสิไปตัดอยู่เฮือนให้เบิ่งจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ อย่าเขียดอย่าขมให้ยายแก้วเด้อจ้าเด้อยายแก้วมือใหม่ เจออีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง อุ้ยลูกอ่อนเพิ่นอยู่ เพิ่นมีลูกอ่อนนำพี่น้อง เอาแม่มันก่อน เอาลูกมันไว้นี่ละ ได้แล้วได้แล้ว งามอยู่พี่น้องงามอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง กำลังตะเปาะแตะแปะอยู่ คุณอีกดอกหนึ่ง อุ้ยสองดอกพี่น้องสองดอก สองดอก อุ้ยสามดอก ว้าย โอ้ อุ้ย เพิ่นมีลูกโอ้ยมันแตะเพิ่นเลยเอาซันซะ ขึ้นเป็นครอบครัวเลยไหมพี่น้อง โอ้ย เกิดในหากใหม่ไหมพี่น้อง เอ้ยเกิดในหากหญ้า ปาด หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก ครอบครัวนี้ห้าดอกเก็บมาจากมองหันอีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่ พี่น้องจะเบิ่งเนี่ย หนึ่งดอก สองดอก สามดอกคุณนะพี่น้อง โอ้ย ขาหัก ข่อยบ่มีความสิบรรยายพี่น้องเฮ็ดไหม เฮ็ดมันหลายพนาดอกนี่อุ้ยสองดอกคุณตัวนี้ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ปาด พันนะพันนะ พันนะ โอ้ยย่อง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  นี่อีกดอกหนึ่งว้าย ได้บ่นี่ โอ้ยคุณเน่าแล้วพี่น้อง สี่ดอกพี่น้องสี่ดอก สี่ดอกจะเบิ่งดอกนี่เนี่ยพี่น้อง สี่ดอกด้วยจ้าเด้อมองนี่นะ พี่น้องสรุปแล้วป้าฟังขัวก็ได้ประมาณ10 กว่าดอกจ้ะ ยายแก้วก็ขอขอบบุญขอบคุณลอยเท่าพันเท่าด้วยพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปยายแก้ว ยายแก้วก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณดอกจ้า นอกจากว่าขอบคุณแล้วก็เฮ็ดตากแห้งจะเบิ่งพี่น้อง จะเบิ่งดอกนี้เนี่ย ย คือมาเกิดเนี่ยนี่ละอีหลาเบิ่งเนี่ยพี่น้องกำลังสิออกจากป่า กำลังสิออกจากป่าหน่อยคอยโอ้ยดีดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้องดอกนี้สุดๆเลย ดอกนี้สุดๆเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยก็สิเอาจังไหนล่ะนี่ อู้โอ้ยงัดทางงัดทางงัดทางงัด หลุนน้ำข่อยด้วยพี่น้องโอ้ยเพิ่นเกิดอยู่หากใหม่ไหมพี่น้องเบิ่งเนี่ย เนี่ย เพิ่นเกิดอยู่ในหากใหม่จ้ะ ได้เครื่องหนึ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ย ขาวจั๊วะ เว้ยตายแล้วเห็ดดอกนี่เนี่ย มางามคักงามเนี่ยเถอะละอุ้ยพี่น้อง งามคัก งามอีหลีพี่น้อง เป็นนางงามไปเลยวันนี้เธอแต่ว่าขาเธอหักนะจ๊ะ ใส่กระเป๋าคือเก่า คลิปนี้ยาวจักหน่อยนี่เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งยายแก้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้ะเด้อ จักรยานหน่อยขออยู่พุ่นนะ